สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก้ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 ครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ เก้ามาเชียร์ก็มีแนวทางตัวเลขล่างมาฝากมาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม เลขล่างพ่อ FC ใจดีครับ เอามื้อนี้ก็อาจจะขลุกขลักแหน่จักหน่อยครับผม เก้ามาเชียร์บ่สบายครับผม ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อครับพี่น้อง FC พ่อๆ แม่ๆ ครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นปู่ก็มีครับผม เพิ่นโทรมาครับ มีหายูกหายาให้ครับผม ครับ วิธีรักษาครับ ซึ่งก็มีหลายแบบครับผม ครับ แล้วแต่พื้นที่ครับพี่น้องเนาะ แล้วแต่อาการครับผม ครับ เพิ่นก็เป็นห่วงครับผม ทุกๆ ท่านครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเด้อครับผม เก้ามาเชียร์กะ ตอนนี้ก็อาการก็ทรงๆ ตัวอยู่ครับผม ครับ ทรงๆ ตัวอยู่ครับ ครับ กินยา เทิงยาแผนปัจจุบันพร้อมครับผม แล้วก็แผนโบราณนำครับ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการเป่าครับผม หรือว่ากินยาต้านไวรัสครับผม ต้านไวรัสครับ ก็ถือว่าทรงโตอยู่ครับผม ที่ตอนนี้คือมีปัญหาคือว่าอาจจะปวดที่หัวอยู่ครับ ปวดที่หัวแล้วก็เรื่องแสบเนี่ยบ่ปานใดครับผม เรื่องแสบเรื่องคันเนี่ยบ่ปานใดครับ จะรู้สึกว่าเจ็บตึงๆ แถวหน้าครับผม ลงมาทางกรามด้านซ้ายครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเจ็บฟันนี่แหละครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่กลางหน้าอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ ตุ่มตอนนี้อยู่ที่อยู่กลางริมฝีปากเลยครับผม ครับ ยังบ่ลามมาทางฝั่งขวาครับผม ครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ ก็บางครั้งก็บ่ได้รับสายครับผม ครับ คาอัดคลิปนำ คาเฮ็ดแนวอื่นครับ เอา คลิปนี้ครับผม เก้ามาเชียร์ก็ได้รับไลน์ครับผม จากพ่อ FC ใจดีครับ เพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้ครับผม บ่เพียงแต่ว่าเพิ่นสิให้ตัวเลขมาซื่อครับผม เพิ่นยังเมตตาบอกสูตรนำครับผม บอกสูตรนำเลขล่างครับ เอา ถ้าเป็นไปตามสูตรครับพี่น้องเนาะ เป็นไปตามสูตรตามที่เห็นกันนี่แหละครับผม กับคงสิหนีบ่พ้น หนีบ่ม่อมครับพี่น้องเนาะ เหมือนงวดว่างหันกะ 9 กับ 0 ล่ะครับผม 9 กับ 0 ครับ ก็มีจนได้ครับพี่น้องเนาะ ก็ 0 มาครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ไปเบิ่งนำกัน เลขมาครบล่าง หกตัวมาครบล่าง แต่ว่าพ่อเพิ่นให้ความสำคัญแค่เลขตัวเดียวเด้อครับผม ในการวินครับผม ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มาแจ้งข่าวครับผม มื้อนี้ก็วันศุกร์ครับผม วันเสาร์ วันอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง วันอาทิตย์นี่จะมีแนวทางตัวเลขล่างของพี่ประกายครับผม เลขล่างของพี่ประกายครับผม พบกันวันอาทิตย์ครับพี่น้องเนาะ สี่คู่เสียดายครับผม เพิ่นบ่ประกบ 05 เนี่ยครับ เลขล่างพี่ประกาย เลขแต้มล่างครับผม หรือว่าเลขล่างอาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง ดับหลักหน่วยล่างตัวไหนสิครับผม จะได้ง่ายขึ้นครับพี่น้องเนาะ ว่าหันเพิ่นดับหลักหน่วยล่าง 5 ครับ แล้วเพิ่นก็ให้หลัก 10 ล่างคือ 5 พร้อมครับ นี่แหละครับผม มื้อนี้ก็โทรไปหาอาจารย์อยู่ครับผม เพิ่นว่าเป็นวันอาทิตย์ครับผม เพิ่นก็คำนวณอยู่ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ อีกสำนักหนึ่งครับผม พ่อฝันแม่นภูทอกครับ ก็คงสิเร็วๆ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ บ่เสาร์กับอาทิตย์ครับผม พ่อฝันแม่นภูทอก เดี๋ยวไปฟังความฝันนำกันกับพ่อเด้อครับผม ครับ คลิปนี้ไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง แนวทางเลขล่างพ่อ FC ใจดีครับ เอาตรงๆ ไปเลยครับพี่น้องเนาะ เลขล่างพ่อ FC ใจดี มาครบล่าง 1 2 3 5 6 7 ครับ หกตัวครับพี่น้องเนาะ 1 2 3 5 6 7 ครับ เพิ่นเฮ็ดมีสูตรเด้อครับผม สูตรมาครบล่างเลยครับ สองตัวล่างครับผม เพิ่นประกบแค่สี่คู่ครับผม 71 72 73 75 ครับผม 71 72 73 75 เน้น 72 สุดๆ ครับผม เน้นสุดๆ คือ 72 ครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ เลขมาครบล่างนี่ น่าจะ ถ้าวินเบิดนี่จะเป็นเลขอยู่ 15 คู่ครับผม 15 คู่ แต่ว่าเพิ่นก็ตัดให้เหลืออยู่ 7 ตัวเดียวครับผม ตัวเด่น นี่แหละครับพี่น้อง ครับ หรือว่าพี่น้อง FC มีเลขเด่นล่างแม่นๆ ครับผม อาจจะเบิ่งจากช่องน้องอูหรือว่าช่องน้ำเชียร์ครับผม เอามาดึงออกครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็ถือว่ายังชนเลขอาจารย์สายบุญเด้อครับผม เมื่อวานนี้ 9มาเชียร์ลงไปครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องเอฟซีเบิ่งในชุดนี้สิง่ายขึ้นเลยครับพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเลขล่างไม่มาด้วยกันของเพิ่นเอาอยู่นะครับผม 5 กับ 6 1 กับ 2 นี่ครับ ก็คือว่าเป็นไปได้ยากแล้วครับผม ถ้าเบิ่งจากอาจารย์สายบุญนี่ครับพี่น้องเนาะ แถวนี้บ่มานำกันครับผม ครับ ก็จะเห็นเด่นๆ ก็จะเป็น 7 นี่แหละครับผม 7 กับ 3 ครับผม 7 กับ 3 เพิ่นก็ยังประกบคล้ายๆ กันอยู่เด้อครับผม ครับ มีทุกตัวครับพี่น้องเนาะ 71 72 73 และ 75 ครับผม ครับ แถมเลขมาครบล่าง เพิ่นก็ลดลงไปอีกครับ ของอาจารย์สายบุญเด้อครับผมนี่ เอา ถ้าเกิดว่ามาครับพี่น้องเนาะ ครับ เฮอย่างเดียว แล้วก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับผม หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ นะครับ แนวทางเลขล่างจากพ่อเอฟซีใจดีครับผม พร้อมมาแจ้งข่าวแนวทางตัวเลข บ่ว่าจะเป็นพี่ประกาย อาจารย์ชายแดงครับผม เจอกันวันอาทิตย์ครับพี่น้องเนาะ เจอกันวันอาทิตย์ แล้วก็พ่อฝันแม่นภูทอกนำครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางเลขล่างพ่อเอฟซีใจดีครับ ครับ พิจารณาเบิ่งครับ 6 กับ 7 ตัวไหนจะมาครับผม ตอนนี้ก็ถือว่ามาแรงด้วยกัน ทั้ง 6 ทั้ง 7 ครับ 1 กับ 2 ตัวไหนจะมาครับผม นี่ก็ถือว่ามาแรงด้วยกันครับ ว่ากันตามสูตรครับพี่น้องเนาะ แต่สูตรยังเดินอยู่ก็ต้องใส่สูตรครับผม ใส่สูตรที่เดินต่อ นี่แหละครับ เอา สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็มีประมาณนี้เด้อครับผม มาสู่พี่น้องเอฟซีครับผม นำแนวทางตัวเลขของพ่อเอฟซีใจดีครับผม ครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ครับ คือว่าล่ะครับพี่น้องเนาะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับผม ครับ อยู่ดีๆก็เป็นครับพี่น้องเนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะความเครียดก็ได้ครับผม ครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่หลังจากเลขออกครับผม ครับ เลขออกประมาณวันที่ 17 18 แล้วมีอาการปวดหัวแล้วครับผม ครับ ก็บ่คิดว่าอาจสิลุกลามครับผม เพราะว่าปวดหัวแบบนี้เคยเป็นอยู่ครับผม เคยปวดข้างขวาครับผม มุบๆ ครับ ไปหาหมอก็ว่าไมเกรนครับผม สุดท้ายบ่แม่นครับผม ครับ ลามมาหูมาฟัน กรามครับผม แล้วก็เป็นตุ่มครับ ก็หลายท่านก็โทรมาเด้อครับผม บางแม่เอฟซีหรือว่าพ่อเอฟซีเพิ่นก็ว่าลางเทื่อครับ อาจสิบ่แม่น หรือว่าสิเป็นโรคอีหยังสิครับผม ครับ จั่งใดก็ลองเบิ่งอาการไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ ครับผม กินยาลัดไปนำครับ เอา ท้ายคลิปนี้ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน 1 มีนาคม 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ